พี่น้องอืม ยังกับอีข้าวดิพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งชมวิวทิวทัศน์กันไปนะครับ พี่น้องเออภูเขาไก่ขี่ฟ้าบังจังหน่อยนะครับมื้อนี้เห็นเลยพี่น้องย่างไปเพิ่นต้องปีดูครับ ย่างพุ่นมืดอื้อคือนะครับ เมืองนะครับเช้านี้มันเป็นภาพบรรยากาศที่ว่า สดสดชื่นอีหลีพี่น้องมึงดูทิวเขานี่ขี่ฟ้าขี่เมฆหมอกไอ้น้ำขึ้นเบิดเลี้ยวบ่เห็นเลยพี่น้องย่างไปเพิ่นต้องปีดูครับ ย่างพุ่นมืดอื้อคือนะครับ เมืองนะครับเช้านี้มันเป็นภาพบรรยากาศที่ว่า สดสดชื่นอีหลีพี่น้องมึงดูทิวเขานี่ขี่ฟ้าขี่เมฆหมอกไอ้น้ำขึ้นเบิดเลี้ยวบ่เห็นพุ่นอยู่ครับ ทั้งหลอกไตอยู่มันมันลมไปไหนย่างไปไกลบ่ได้แต่รถก็บ่กล้าออกไปใส่รถไถแง่ก็บ่กล้า <laughs> เอ้ยมันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สวนบักม่วงเฮานะครับนี่ก็คืออยู่ ทางที่เขาป่าบักม่วงอืม ไอหมอกไอฝนมาหลายพุ่นเมฆหมอกก็เขามาหลายเมฆก็มามื้อนี้ก็สิเบิดมื้อแล้วครับพี่น้องคนล่ะ ฝนเบิดมื้อแล้วบัดมันก็สินี่ก็คืออ่าต้นน้อยมันครับต้นน้อยก็เป็นหน่วยกันครับพี่นี่ต้นน้อยก็เป็นหน่วยอ่าต้นบ่สูงดอกต้นใหญ่ก็มีต้นสูงก็มีต้นเตี้ยต้นน้อยก็มีครับมันก็ โอ้ย ปลามาอึดบ่อยากเถอะเนาะมันบ่เบื่อยังไงมันอาจสิไปแต่เมื่อคืนแล้วครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ครับฝนตกเอ้ยจักสิย่างไปทางไหน ย่างไปหลายบ่ได้พี่น้อง ดินที่ล้มยังว่าเจ้าของที่ตกล้มแล้วขึ้นยากขายังบ่ดีอยู่คือพ่อน้ำไหม้มันจะเบือนน้ำน้ำไหม้ไหมพี่น้องครับมันก็สิเบือนมาเรื่อยๆจังซี่ครับ มันก็สิอาจมานํจังซี่ก็เขาก็มาเบิ่งซื่อๆดอกย่างมาเลาะเบิ่ง ครับพี่น้องครับก็ก็ โอ้ย ปลามาอึดบ่อยากเถอะเนาะมันบ่เบือนยังไง มันอาจสิไปแต่เมื่อคืนแล้วครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ครับฝนตกอยู่ไกลลงรถเฮาก็เฮาก็ย่างไกลบ่ได้มันลมพี่น้องลมลมขนาดเลยอัศจรรย์เลยครับพี่น้องอัศจรรย์ผลมึงดูเบิ่งฝนตกเมื่อคืนครับครับ อ่ากะ เอ่อ พาพี่น้องมาเบิ่งครับเป็นจังไดกะ อ่าคันมีเวลาเฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งพ่อน้ำไหม้มันสิเบือนน้ำน้ำไหม้ไหมพี่น้องครับมันก็สิเบือนมาเรื่อยๆจังซี่ครับ มันก็สิอาจมานํจังซี่ก็เฮาก็มาเบิ่งซื่อๆดอกย่างมาเลาะเบิ่ง ครับ โอ้ย ปลามาอึดบ่อยากเถอะเนาะมันบ่เบือนยังไง มันอาจสิไปแต่เมื่อคืนแล้วครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ครับฝนตกไอ้ใจผิด จังไม่กะ สิไปหาไทยอ่าอันนั้นมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับผมอ่า กะเอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับพี่น้องเนาะครับผมพี่น้องครับกะกะ อืม ไอหมอกไอฝนมาหลายฝนเมฆหมอกก็เขามาหลายเมฆก็มาวันนี้ก็สิเบิดมือแล้วครับพี่น้องคนล่ะ ฝนเบิดมือแล้วบัดมันก็สิเฮาก็เคยได้ทุกปีเด้พี่น้อง อันแต่เฮานั่งอยู่หน้าโรงรถแท้ๆอันยังบืนขึ้นมาไหมปลาดุกไหมครับปลาดุกใหญ่ครับโอ้นี่ก็คืออ่าต้นน้อยมันครับต้นน้อยก็เป็นหน่วยกันครับพี่นี่ต้นน้อยก็เป็นหน่วยอ่าต้นบ่สูงดอกต้นใหญ่ก็มีต้นสูงก็มีต้นเตี้ยต้นน้อยก็มีครับมันก็ครับ กะ ให้ความรู้ให้ทักทายพี่น้องนะครับยังมื้อเช้าเนาะครับเนาะ เอ่อ อืม ไอหมอกไอฝนมาหลายฝนเมฆหมอกก็เขามาหลายเมฆก็มาวันนี้ก็สิเบิดมือแล้วครับพี่น้องคนล่ะ ฝนเบิดมือแล้วบัดมันก็สิพี่น้องอืม ย่างกลับอีข้าวดิพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งชมวิวทิวทัศน์กันไปนะครับพี่น้องเออภูเขาไก่ขี่ฟ้าบังจักหน่อยนะครับมื้อนี้เฮาก็เคยได้ทุกปีเด้พี่น้อง อันแต่เฮานั่งอยู่หน้าโรงรถแท้ๆอันยังบืนขึ้นมาไหมปลาดุกไหมครับ ปลาดุกใหญ่ครับโอ้ซึ่งนะครับเช้านี้มันเป็นภาพบรรยากาศที่ว่า สดสดชื่นอีหลีพี่น้องมึงดูเที่ยวเขานี่ขี่ฟ้าขี่เมฆหมอก ไอ้น้ำขึ้นเบิดเลี้ยวไว้ครับ กะ ให้ความรู้ให้ทักทายพี่น้องนะครับยังมื้อเช้าเนาะครับเนาะ เอ่อ นะครับพูดในในครับ เข้าไปในในทั้งพูดเลยครับพี่น้อง เข้าไปในในทั้งพูด นี่อันนี้เฮาอยู่ใกล้ๆหม่องที่พักเฮาพี่น้องครับกะกะ อากาศ ในตอนนี้ก็คือจังซี่นะครับ ชุ่มชื่นนะครับชุ่มชื่น เย็นฉ่ำนะครับสภาพอากาศโอ้ยจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลามาอึดว่าอยากเถอะเนาะมันบ่เบื่อยังไงมันอาจสิไปแต่เมื่อคืนแล้วครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ครับฝนตกเจริญเติบโตบ่ทันกันเนาะ ปลูกสามปลูกไม้ก็มีอันปลูกเก้าก็มีนะครับอะไรตายเขาก็ปลูกทดแทนนะพี่น้องครับผมมันก็เป็นจังซั่นนี่ครับ อ่าพี่น้องครับก็ก็ พี่น้องครับ ช่วงเช้านี้อ่า ไอ้มหากะสิพา อ่าพี่พาน้องมาเบิงชมบรรยากาศ สวนบักม่วงเฮานะครับนี่ก็คืออยู่ ทางที่เขาป่าบักม่วง นี่ครับ บรรยากาศช่วงนี้นะสดชื่น สดชื่นอีดีพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ ครับ เออไอ้ใจผิด จังไม่กะ สิไปหาไทยอ่าอันนั้นมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับผมอ่า ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับพี่น้องเนาะครับผม ที่เขากับบังขี้ฟ้าบังเพราะว่าไอไอเมฆหมอกขึ้นนะครับ ก็ ครับ อ่า จังซี่ล่ะพี่น้องรายงานเหตุการณ์ อ่าพี่น้องเบิ่งครับพูดในในครับ เข้าไปในในทั้งพูดเลยครับพี่น้อง เข้าไปในในทั้งพูด นี่อันนี้เฮาอยู่ใกล้ๆหม่องที่พักเฮา โอ้ย ปลามาอึดบ่อยากเสียเนาะมันบ่เบื่อยังไงมันอาจสิไปแต่เมื่อคืนแล้วครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ครับฝนตก นี่ครับ บรรยากาศช่วงนี้นะสดชื่น สดชื่นอีดีพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ครับ ในสวนมะม่วงนะครับ ฝนตกเบิดขึ้นพี่น้อง ฝนหังตะยุดเมื่อกี้นี่ครับ กะ โอ้สภาพ ทางเป็นห้องเลยครับน้ำพูดละพูดละ เขาก็สิย่างไปหาแต่ปลามันเบือนมาเขาก็สิได้เบิ่ง <laughs> แล้วพี่น้องเนาะเออย่างไปจะข้าวย่างไปจะข้าวพ่อน้ำไม้มันจะเบือนน้ำน้ำไม้แม่พี่น้องครับมันก็สิเบือนมาเรื่อยๆจังซี่ครับ มันก็สิอาจมานํจังซี่ก็เขาก็มาเบิ่งซื่อๆดอกย่างมาเลาะเบิ่ง ครับครับ อ่ากะ เอ่อ พาพี่น้องมาเบิ่งครับเป็นยังไงกะ อ่าคันมีเวลาเขาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งทั่วเบิ่งดูครับ นี่ก็คือสภาพอากาศ ในขณะนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่าบริเวณรอบ ทางเป็นห้องเลยครับน้ำพูดละพูดละเขาก็สิย่างไปหาแต่ปลามันเบือนมาเขาก็สิได้เบิ่ง <laughs> แล้วพี่น้องเนาะเออย่างไปจะข้าวย่างไปจะข้าวนะครับเช้านี้มันเป็นภาพบรรยากาศที่ว่า สดสดชื่นอีดีพี่น้องมึงดูเที่ยวเขานี่ขี่ฟ้าขี่เมฆหมอกไอ้น้ำขึ้นเบิดเลี้ยวไว้ นี่ครับ บรรยากาศช่วงนี้นะสดชื่น สดชื่นอีดีพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ครับ ลักษณะนี้ครับ ขันมันเบือนมามันก็จะข้างนี่ขันบ่ลงไหหน้าก่อนครับอันนี้บนอันนี้บ่เป็นไหหน้านี่ป้าบักม่วงครับ มันสิเบือนมันสิอาจ สวนบักม่วงเฮานะครับนี่ก็คืออยู่ ทางที่เขาป้าบักม่วงเอ้ยจักสิย่างไปทางไหน ย่างไปหลายบ่ได้พี่น้อง ดินที่ล้มยังว่าเจ้าของที่ตกล้มแล้วขึ้นยากขายังบ่ดีอยู่ครับ ครับ เลยคือเลย ครับเบิ่งมุมสูงอะไรครับพุ่นดูโอ้ยพุ่นบ่เห็นเขาแล้วบ่หันเห็นน้อยนึงอยู่บัดนี้มืดเบิดเบิดเลยเห็นบ่ครับโอ้แสดงว่าอากาศ ในตอนนี้ก็คือจังซี่นะครับ ชุ่มชื่นนะครับชุ่มชื่น เย็นฉ่ำนะครับสภาพอากาศโอ้ยจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเจริญเติบโตบ่ทันกันเนาะ ปลูกสามปลูกไม้ก็มีอันปลูกเก่าก็มีนะครับอะไรตายเขาก็ปลูกทดแทนนะพี่น้องครับผมมันก็เป็นจังซั่นนี่ครับ อ่าพ่อน้ำไม้มันจะเบือนน้ำน้ำไม้ไหมพี่น้องครับมันก็สิเบือนมาเรื่อยๆจังซี่ครับ มันก็สิอาจมานํจังซี่ก็เขาก็มาเบิ่งซื่อๆดอกย่างมาเลาะเบิ่ง ครับ คันคันพ่อก็ดีไปคันบ่พ่อก็บ่เป็นหยังนะครับ ครับ กะ ให้ความรู้ให้ทักทายพี่น้องนะครับยังมื้อเช้าเนาะครับเนาะ เอ่อ เห็นเลยพี่น้องย่างไปบนทั้งปีดูครับ ย่างพุ่นมืดอื้อคือนะครับ มืดพุ่นอยู่ครับ ทั้งหลอกไตอยู่มันมันล้มไปไหนย่างไปไกลบ่ได้แต่รถก็บ่กล้าออกไปใส่รถไถแง่ก็บ่กล้า <laughs> เอ้ยมันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลามาอื่นบ่อยากเถอะเนาะมันบ่เบื่อจังเลย มันอาจสิไปแต่เมื่อคืนแล้วครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ครับฝนตกพี่น้องอืม ย่างกลับอีข้าวดิพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งชมวิวทิวทัศน์กันไปนะครับพี่น้องเออภูเขาไก่ขี่ฟ้าบังจังหน่อยนะครับมื้อนี้ เอ้ยจักสิย่างไปทางไหน